ไอ้นั่นก็สวยไอ้นี่ก็ดี ยิ้มชอบใช่ไหมชอบทำอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ยอดขายวันนั้นก็คือจะดีไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเป็นแบบ2 อาทิตย์อะไรเงี้ย ห่างหายจากการทำคลิปลงเลยนะคะก็คือยอดขายตกอย่างเห็นได้ชัดว่าตกลงเยอะแล้วกลับมาทำใหม่กว่ามันจะปั้นได้ที่กว่าจะ ยอด engagement กว่าจะกลับคืนมา
ไม่เคยได้ทราบเทคนิคเหล่านี้มาก่อนว่ามันจะสามารถสื่อสารทางภาพให้เกิดมูลค่ามากกว่าการมองเห็นทั่วไปครับมันทำให้รู้สึกว่าการถ่ายภาพที่ดีเนี่ยมันทำให้มันเพิ่มยอดขายได้ มันเพิ่มแรงดึงดูดที่ทำให้คนเนี่ยอยากจะเข้ามาเลือกซื้อสินค้าอยากไปอยากสนใจ story ในเรื่องเหล่านั้นได้
ถ้าภาษา พูดเขาจะมันมีลีลานิดนึง มันมีลีลาแบบเหมือนเพิ่มแสงจากข้างหน้าแล้วข้างหลังมันจะมีเงานิดๆหน่อยๆออกมาแบบ ให้เรา เรียกจุดสนใจมากขึ้นนะคะ
ก็ชอบถ่ายภาพลงโซเชียลอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่ได้มา ฟังคุณครูก็คือก็ได้รู้ประมาณว่าแบบเราต้องมี storytelling
เป็นไงบ้างครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นไงบ้างฮะ ดีมากเลย
ชื่อพี่เจเน็ตค่ะ
พี่เจเนตเป็นตัวแทนทั้งห้องเลยกันว่า สัปดาห์ที่ผ่านมา พี่เจเนตได้อะไรไปบ้างและสิ่งที่พี่เจเนตจำได้แม่นที่สุด อยากจะเอาไปใช้กับร้านตัวเองคืออะไร
ก็ได้รับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการทำ AI เหมือนการบริหารจัดการ
บริหารในครัว
ใช่ค่ะในครัวการเพิ่มต้นการลด cost อาจารย์จะให้โปรแกรมมา แล้วก็แต่ละเมนูจะต้องคำนวณว่าเมนูนี้เราต้องขายเท่าไหร่
เมื่อกี้จะบอกว่าเพิ่มต้นทุนเพิ่มต้นทุนไม่ยากนะ เพิ่มต้นทุนง่ายมาก แต่ถ้าเราจะลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มกำไรเนี่ยมันทำได้ยากเนาะเพราะเราไม่เคยคำนวณต้นทุนที่แท้จริงต้นทุนที่แท้จริงอยู่ที่เท่าไหร่ และเราจะตั้งราคา standard ยังไงถูกไหมใครชอบอ่านรีวิวหรือบทความเกี่ยวกับ อาหารบ้าง บางทีถ้าเกิดเราเห็นรีวิวบ่อยๆหรือเห็นภาพจากร้าน นั้นบ่อยๆมันจะถูกเขาเรียกว่าอะไร memory บางทีนึกอะไรไม่ออกอยู่ๆอยากกินอะไรขึ้นมาปุ๊บมันจะปิ๊งขึ้นมา ถ้าภาพนั้นสวย มีผลกับเราไหม จริงๆมันคือหัวใจมาตั้งแต่ยุคสมัยก่อน จนยิ่งยุคดิจิทัลปัจจุบันนี้ลูกค้าตัดสินใจซื้อของภายในไม่กี่วินาทีเพียงเพราะภาพภาพเดียวถูกไหม ใครเข้าซื้อของออนไลน์บ่อยบ้าง โอ้โห ผมก็เป็นคนหนึ่งครับดูภาพกับรีวิวบ่อยไหมเยอะไหม ถ้าสินค้าตัวไหนคนที่ซื้อไปแล้วรีวิวด้วยภาพดีๆสวยๆเรายิ่งอยากได้เพราะว่า เราอยากได้อยู่แล้วภาพถ่ายสินค้าจึงไม่ใช่แค่ภาพสวยครับแต่คือเครื่องมือขาย ที่ทรงพลังที่สุด เพราะเห็นปุ๊บมันกระแทกเข้าอะไรในสมองเราเลย ทำไมคนอื่นถ่ายสวยแต่ฉันถ่ายไม่สวยเลย อย่างเช่นแบบในภาพแบบเนี้ยอุ้ย การจัดวางการจัดรกไปหมดเลยสรุปอะไรเด่นมันก็ไม่รู้ เจอปัญหาไหมครับ เจอเนาะ ไอ้นั่นก็สวยไอ้นี่ก็ดี ยิ้มชอบใช่ไหมชอบทำอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ แสง อ๋อเก่งมาก แสงคือกุญแจสำคัญของการถ่ายภาพครับ จริงถ้าไม่มีแสงมือถือเราถ่ายรูปได้ไหมในโลกของการถ่ายภาพครับแสงเป็นทุกอย่างจริงครับถ้าเกิดพอมันมีเหมือนมี movement มันเหมือนมีการเคลื่อนไหว ทำให้ภาพดูน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็น่ากินมากขึ้นเพราะว่าเห็นอะไรทำไมถึงต้องมีภาพแบบบีบมะนาวให้น้ำมะนาวมันกระเซ็นมันทำไมยั่วน้ำลายเราไหม เห็นแล้วน้ำลายแตกฟองไหม นี่แหละครับองค์ประกอบของภาพแล้วก็ detail ในรายวางจานหลักให้น่าสนใจด้วยกฎ3ส่วนครับเราไม่ต้องถ่ายให้เต็มจานก็ได้เห็นไหมมันส่งผลอิทธิพลให้กับร้านของเรามากนะ รวมกับอันนี้ด้วยเหมือนกันครับถ่ายแบบนี้เลยแค่ เรารู้เทคนิคแบบนี้แบบนี้ แบบนี้ หรือ อีกวิธีหนึ่งที่ผมทำง่ายมากแต่เน้น center ก็คือ นี่เลยไปร้านไหนก็เอามือตัวเองนี่แหละเป็นแบบ ไม่ต้องเห็นหน้าไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็มีแค่ชื่อร้าน แล้วก็ดูบรรยากาศร้าน น่าไปไหมเนี่ยห้องเล็กมากแต่เราทำยังไงให้ภาพมันดูร้านใหญ่ร้านและเล็กมากแต่ภาพทำไมออกมาแล้วแบบ อู้ น่าไปผมก็ใช้เทคนิคตรงนี้ครับในการที่ใช้เลนส์วายบ้างเลนส์ธรรมดาแต่ถอยออกมาให้มันเยอะๆถ่ายตัว product มากขึ้นไปแต่ลืมด้านข้าง ก็สำคัญครับเต็มไปหมดเลยน่าลองจัง ถ้าสายกาแฟก็จะชอบ มุมเดียวกับร้านนี่ แค่สลับตำแหน่งกันเอง ก็ได้ภาพสองมุมง่ายๆโต๊ะเดียวกัน เลือกมุมให้ถูกครับมันจะทำให้เราภาพเราได้สวยมากๆเลยแล้วก็หามุมให้เจอถ้าเราไม่รู้ยังมองไม่ออก จากมุมนี้แล้วก็ถ่าย ซ้ายถ่ายขวาถ่ายหน้าถ่ายหลัง ถ่ายมาทุกมุมแล้วหารูป
ก็พวกพี่ๆคงได้ความรู้เยอะครับตัวนี้ เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงรู้สึกว่ามันสามารถมาไปต่อยอดจริงๆได้นะครับแล้วก็ได้เห็นแอปว่าคนเล่นแอปอะไรที่สามารถไปตกแต่งภาพได้ มุมที่ดีคือมุมลับครับ
ค่ะชื่อน้องอิงนะคะ ก็ จริงๆก็ปกติก็ชอบถ่ายภาพลงโซเชียลอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าที่ได้มา ฟังคุณครูก็คือก็ได้รู้ประมาณว่าแบบเราต้องมี storytelling ว่าเค้กจานนี้อร่อยแต่แบบบางทีคนมองแค่เค้กมันก็เกิดการสื่อสารที่แบบต้องไปกินที่ไหนต้องไปกินร้านไหนมันคือเค้กอะไรอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเพิ่มแบบองค์ประกอบหลายๆอย่างเข้ามาอย่างเช่นแบบ ตัวร้านหรือว่าคนในร้านบรรยากาศหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบร้านเขาต้องการเล่าเรื่องสื่อจริงๆอันเนี้ยมันก็จะยิ่งแบบเพิ่มมูลค่าแล้วก็น่าไปมากขึ้นอะไรเงี้ยมีอะไรให้เล่า
จากร้านริมน้ำโสภานะคะ จากที่ได้เรียนจากอาจารย์ไปนะคะก็ปกติเป็นคนศึกษาเรื่อง ถ่ายภาพอยู่แล้ว แล้วก็ดูจะติดตาม ตากล้องอะค่ะที่แบบเขาถ่ายภาพสวยๆจะไปดูเทคนิคเขาตามที่แบบอาจารย์ที่พูดมาก็คือแบบ คือพอได้ฟังอาจารย์พูดก็คือเข้าใจมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นเรื่องจุดตัดเราเข้าใจว่าเวลาเราถ่ายภาพเช่นเรื่องภาพอาหารควรที่จะแบบดูมุมตัด แต่ละมุมอย่างภาพคนก็เหมือนกันก็จะดูตามมุมตัดแต่ทีนี้พออาจารย์พูดเรื่อง เลขคู่เลขคู่เลขคี่อ่ะตอนแรกเราก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้เวลาเอ๊ะทำไมเราถ่ายภาพเอาอาหารสองอันมาวางคู่กันทำไมมันไม่สวยแต่พอ มา อาจารย์มีตัวอย่างภาพให้อ่ะถ้าวาง5ภาพถ้าสมมติอาหารหลากหลายเราใส่มันก็แข็งเกินไปเอากระดาษปิดมันก็จะดูซอฟต์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างพวกเนี้ยเราไม่รู้
ต้นทุนต่ำแต่จะแพงที่ไรแต่พวกนี้เห็นไหม DIY ทั้งนั้นเลย ก็ จะแพง กว่าเยอะเห็นไหมเพราะมีอะไรขาเหล็กอันนี้ก็หลายพันหน่อยใครที่รู้สึกว่าไม่ได้ใช้บ่อย เราก็จะ ลดปัญหาปกติเราถ่ายที่โต๊ะหรือถ่ายที่ ฝึกถ่ายรูปจากสิ่งนี้หน้าโต๊ะคุณให้ได้ก่อนเดี๋ยวผมจะมา ตรวจกันบ้านในระหว่างที่รอ นี้หลังนี้ กวนสายตา เห็นไหมมันกวนสายตาเรา ไม่ใหญ่อย่างนี้ไม่ใหญ่แต่ ถ้าเกิดเราถ่ายแล้วให้เฟรมก็จะทำให้ มาถ่ายดูก่อนว่าตอนนี้ไม่มีแสงเป็นยังไง เพราะอยากให้ทุกคนใส่ใจเรื่องแสง สามารถขยับได้นะครับไม่ว่ากัน
แสงที่ดีคือแสงโสม แพรวพราว
คุณภาพก็จะดูว่าเป็นยังไงนะ เวลาตั้งค่ากล้องครับอยากให้ตั้งเป็น4:3 4:3 ไป แบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู จับได้ใครอยากให้ภาพเป็นยังไงผมจะได้ แล้วก็ส่งมาในกลุ่มนะครับ ถ้าเป็นปกติถ้าสมมติว่าอยู่ในบ้านอยู่ในร้านอาหารโดยที่ไม่มีแสงไฟพวกนี้เป็นยังไงบ้าง ลองถ่ายดีแล้วลองเปิดรูปมาเปรียบเทียบกับที่เราถ่ายแล้วเปิดแสงดูเมื่อกี้ ลองเปิดถ่ายนะเปิดไฟแล้วถ่ายแบบไม่เปิดไฟเปรียบเทียบให้เห็นกันแบบชัดๆ เอาให้เห็นกันแบบชัดๆได้เลยว่า เอ๊ะมุมก็สวยแล้ว ถ้าถ่ายคืนนี้ก็สวยแล้วนะแต่พอเปิดแสง ซูมได้นะครับซูมเข้าซูมออกแล้วก็ใช้โหมดต่างๆลองเล่นดูมุมใช้ซูมเข้าซูมออกใช้โหมด Portrait มันมีโหมดสตูดิโอ มีภาพบุคคล ภาพบุคคลก็สามารถเลือกแบบนี้ได้ครับถ้าเริ่มต้นสารคดีโอเคเราสามารถเล่นกับมันได้เยอะแยะเลยอุณหภูมิแสงก็มีผลนะจริงๆมีไฟขาวมาลองดูไฟส้มดูว่า เอาลงภาพนะ
เอาด้วยเพราะว่าอย่างรู้สึกว่าเมื่อกี้ตอนแรกถ่ายอันนี้ใช่ไหมรู้สึกว่าไม่สวยแล้วก็ไปถ่ายอันนั้นมาแล้วก็วนกลับไปกลับมา
นี่คุณเลย คุณพรีมาจะชอบวิธี
ก็ถ่ายง่ายแล้วแบบ มันมีแบบหลายอย่างให้เรา
เป็นผลที่เห็นชัดแล้วใช่ไหมใกล้ตัวไม่อยากไกล S curve ของเราเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้ลองเวิร์กช็อปสั้นๆเล็กๆ
ก็เห็น มุมที่แตกต่างกันระหว่างสอง session นี้ค่ะใช้ไฟตรงนี้ก็
ความรู้สึกมันแตกต่างมากน้อยแค่ไหน
มันดูสดชื่นกว่า ส่วนตัวนั้นก็ดูแบบคลีน
เคลียร์ใส
ภาพจากแสงธรรมชาติมากกว่า ค่ะเพราะว่าอย่างอื่นก็คือเป็นคนเล่นกล้องไม่เป็นถ่ายรูปไม่
จะทำยังไงกับถ่ายภาพในร้านอาหารของเรา
ใช่ค่ะ
แต่ ถ่าย ที่เปรียบเทียบอะค่ะระหว่างแสง ถ้าภาษา พูดเขาจะมันมีลีลานิดนึง มันมีลีลาแบบเหมือนเพิ่มแสงจากข้างหน้าแล้วข้างหลังมันจะมีเงานิดๆหน่อยๆออกมาแบบให้เรา เรียกจุดสนใจมากขึ้นนะคะ
ก็จ้างคนที่ทำเป็นสิใช่ไหมฉันก็ไม่ต้องทำเอง แล้วเป็นยังไงบ้างครับประสบการณ์ที่ทำอยู่ที่ร้านตอนนี้ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงบ้างที่ให้น้องที่ทำเป็นได้ช่วยดูแล
จะต้องการที่มันภาพที่มันชัดน้องเขาก็จะต้องปรับให้เราแบบ
ทำทาใช่ไหม
ที่เราต้องการได้
ทำทาตัดนะ
งั้น ผมพยายามตีความหมายให้ชัดเจนมากขึ้น target ของร้านคือ
ก็เป็นใหญ่ขึ้น
กลุ่มเป้าหมายเป็นผู้ใหญ่
ใช่
วัยกลางคนวัยทำงาน
ไปทำงานครอบครัวไปเกษียณ
ทำแบบไหนก็ทำตามเขา แค่เมนูแตกต่างกันบริบทมันแตกต่างกันแค่นั้นเอง
ยอดขายวันนั้นก็คือจะดีไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเป็นแบบ2 อาทิตย์อะไรเงี้ย บางคลิปที่เราคาดหวังเฮ้ยมันฉันทำแบบคลิปออกมาดีมากอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็ไม่ได้ปังแต่บางคลิป เราไม่ได้ตั้งใจแบบเห็นเพื่อนหรือเห็นลูกน้องเดินผ่านเรารู้สึกว่าอยู่เฉยเราคิดคอนเทนต์ออกขึ้นมาเนี่ยเราก็ถ่ายเลยอะไรเงี้ยค่ะ กลับปังคือยอดคนดูแบบ200,000 300,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราคิดว่าส่วนตัวคิดว่าลงคลิปไปเถอะ ห่างหายจากการทำคลิปลงเลยนะคะก็คือยอดขายตกอย่างเห็นได้ชัดว่าตกลงเยอะแล้วกลับมาทำใหม่กว่ามันจะปั้นได้ที่กว่าจะ ยอด engagement กว่าจะกลับคืนมา กลุ่มเป้าหมายครอบครัวมาทานเราก็จะจ้างตากล้องแต่ตัวเราจะไม่ปล่อยให้แบบที่เราจ้างนางแบบนั้น budget ครั้งนั้นประมาณ 8,000 เราจะต้องถือวิดีโอถือกล้องของเราด้วยถ่ายเวลาเขามี movement เขากินนะตากล้องบอกว่ากินไหมครับเราก็จะต้องถ่ายวิดีโอซึ่ง ตากล้องเขาอะเขาถ่ายภาพเขาจะมีแสงเขาจัดไฟอยู่แล้วเขาจะจัดจานสวยมากดังนั้นเราจะได้ประโยชน์จากไปยิง ad แล้วเราก็ได้วิดีโอ ลงใน TikTok
อาจารย์โมให้การบ้านไว้แล้วไม่ทำเพราะฉะนั้นคุณต้องทำเดี๋ยวนี้เพราะว่าคุณโดนทำโทษแล้ว
เรียบร้อยเลยเมื่อกี้
เรียบร้อยแล้วรู้เรื่องไหมครับ
พี่ว่าฟังทันไหมคะ
ขอแบบ slow motion สักเล็กน้อย
안녕하세요
เออ
나는แพล입니다 สวัสดีค่ะ จากแพลนะคะ จากสุรินทร์ค่ะ ร้านอาโคโค่ทำอาหารเกาหลีค่ะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อการบ้านมีแค่นี้เองเหรอ จะไม่ present อะไรว่าฉันขายอะไรมีสินค้าอะไรน่าสนใจ
และเมนูแนะนำเลยค่ะ เป็นบาร์บีคิวนะคะ แล้วก็ต๊อกบกกีคิมบับค่ะ
อีกนิดนึงก็จะครบแล้วหรือยัง ครบเมนูร้าน
แล้วก็ไก่ทอดค่ะ ไก่ทอดก็อร่อยมาก
นี่เป็นคลิปแนะนำตัวได้หรือยังครับ นี่คือการบ้านที่อาจารย์โมแนะนำให้ทำได้หรือยังครับ ใครยังไม่ได้ทำยกมือ ไหน ขอเสียงปรบมือให้คุณแพรวนะครับ
เธอต้อง สามอย่างที่มาจากซีเคิร์ฟเราจะต้อง ได้มาลองกัน
อ๋อ
เบเกอรี่
เบเกอรี่
ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยก็คือที่ร้านมีอาหารด้วยนะคะโดยเฉพาะเมนูตอนนี้เขากระซิบเลยบอกว่ายำไทยอร่อยมากอะไรอย่างนี้ ก็ชิโ
ของฝากชิโอปังชงปังชงปัง
โชกุปังโชกุปังกรอบ
นะคะ แล้วก็ตัวอื่นก็มีทั้งครัวซองขนมที่ร้านทุกตัวนะคะ
_KK นะคะ ถ้าใครนึกถึงเรื่องเสื้อผ้า store KK ค่ะ
ไหนครับ กดตกลงแล้วก็ยอมรับไปเลยครับ มันต้องใช้เวลาสำหรับคนที่ ไม่รองรับในการเอาแบบที่คุณต่อบอกเอามาตัดตัดตัดแล้วก็
มืออาชีพปะ เอ้ย ขอบคุณ
อาจารย์น่าจะเอาไหมมา
เขา